ครับเกมเริ่มอีกเก้าสิบนาทีมาดูว่า เจ้าบ้าน ทีโอทีที่ชนะอาร์มี่มาจะเก็บ กี่แต้มในเกมนี้บุญมีก็ตามความุระแหละครับ
ก็เป็นเป้าที่ถือว่าอันตรายที่สุดคนหนึ่งเหมือนกันนะครับคาวามุระ
เปิดใหม่ มาเสาแรกก็โดนดักไว้ได้ บอกกระดอนออกมาหลุดออกข้างปริญญาลุยขึ้นมา ย้อนมาเบิ้ลใหม่อ่ะครับดูสลันสอดขึ้นมาสอดได้จังหวะดูเล็งเล็งเหลี่ยมแล้วเปิดมาเสาแรกชัดชัยเก็บกินเลยครับว่า ปริญญาเสียท่าแล้วเสียบอลให้กับโอสถอาครับเอดิสัน ข้างในไม่มีมีเสาสองมีเสาซัดเลยครับโอ้โห
ผ่านหน้าประตูครับ ซ้ายลูกนี้ วางได้หนักทีดีทีเดียวนะครับ แต่ว่าก็ หักข้อมากไปเองครับอาดิสัน อัลเวส ในเลกแรก ที่เจอกันนี้อดิสันก็เป็นคนทำประตูที่สองนะครับให้ Osotspa ชนะ ที โอ ที สองต่อหนึ่งได้ เงยมองแล้วเห็น ประตูครับก็เลยลองส่องดูนะครับ
ทางซ้ายวางยาวๆเลยครับดูข้างหน้าขยับไม่ฉบแล้วมีปริญญาเก็บได้ปริญญา ให้โอ้โหให้แรงเกินไปครับว่า
อืมไปคนละเรื่องเลยครับโอ้โหคายาเม่นี่ขอขอแบบโล่งๆแล้วนะครับ
เติมแล้วเปิดหาครับเป้าเป้าอยู่ที่เลอันโดรใช้แขนพักแล้วน่าจะล้ำหน้าด้วยนะครับ
อืม
เหลี่ยมอย่างนี้เลอันโดร
อยู่ที่ว่าล้ำก่อนหรือเปล่าถ้าไม่ล้ำนี่อาจจะโดนใบเหลืองข้อหาใช้แขนแต่งบอลได้เหมือนกันนะครับ
ครับเจ้าตัวพยายามทำอย่างนี้แต่ว่าโดนจับว่าแฮนด์บอลนะครับดูบอลมาตั้งว่าพยายามใช้อกไม่ใช่ใช้แขน
โอ้แต่ล้ำก่อนครับล้ำเยอะแยะเลยครับ
อ่าธงขึ้น อดิศักดิ์ก็เหนียวเกิน
ภาพช้าลูกนี้นี่น่าน่าดูจังหวะอดิศักดิ์เลยครับไม่ยอมให้เข้าครับ
ซ้ายเติมมาแล้วศักดาเลือกตัวบนเลือกที่เอดิสันเอาเวสเล้งปั่นของเอดิสันเอาเวส
ยิงเองอีกแล้วครับ โอ้โหระยะสามสิบหลาเลยนะครับ ไม่มีพื้นที่ในการสาวเท้ายิงเท่าไหร่ครับอดิสันพยายาม กดเต็มเหนียวแล้วครับแต่ว่าลูกก็หลุดกรอบนะครับ ไม่ น่ากลัวเท่าไหร่ครับโอ้แต่คนที่บ่นไม่เลิกนี่เลอันโดร ริเวร่าครับเพราะว่าอดิสันนี่ <laughs> คือเป็นตัวล่างนะครับแล้วได้บอลแล้วยิงอย่างเดียวเลยครับ
แล้วก็จบครึ่งแรกด้วยจังหวะนี้
ยังเป็นเกมที่ค่อนข้างน่าอึดอัดอยู่ครับ
เอาละครับเกมเริ่ม นัดที่แล้วที่ไปชนะอาร์มี่ได้เนี่ยโหงานชุกมากครับอดิศักดิ์ดวงศรีแล้วก็เหนียวแน่น ทางขวาแวบๆมีนะครับ แต่ว่าเฮศักดิ์เลือกซ้ายแม่นด้วยแม่นกับปริญญาเอาลงพื้นแล้วปัดเรียดเรียดมาจุดนัดพบโอ้โห
ตวัดไม่เข้าครับกฤณภพ โอ้โหไม่มีคนคุมแล้ว หักไม่เข้าครับ โอ้เป็นซ้ายนะครับ วางลูกนี้ยังไม่แม่นพอครับ
จ่ายทะลุในโคเมนันก็ยังหนีตัวประกบไม่ได้ฝากถึงเอดิสันเอดิสันให้มาที่โคเมตนั่น
โอ้โห
โนกระชอก
ดียังไม่ห่างตัวครับ จังหวะถลาไปเซฟของอดิศักดิ์ดวงศรี
เล็งแล้วดู อดิศักดิ์ก็ขยับด้วยเป็นเลอันโดรเนี่ยครับทะลุกำแพง ไม่เข้ากรอบ
ก็ยัง ปรบมือให้กำลังใจทุกทีมอยู่ครับถึงแม้ว่าเลนโดรจะซัดลูกนี้หลุดกรอบไปก็ตาม พยายามปั่นอ้อมออกมาด้านนอกกำแพงนะครับแล้วบอล ไซด์โป้งเลยครับ เลยเลี้ยวหนีประตูไป
ปั๊มมา บอลไปถึงซ้ายอยู่จอนี้ของเอดิสันโอ้โหล้ำหน้าซะก่อนว่าเอดิสันเอาเวส
โอ้โห นกหวีดขึ้นมาก่อนแล้วครับก่อนที่จะได้ซัดแล้วครับ โอ้โหแต่อดิสันไม่รู้ตัวนะครับวิ่งไปฉลองครับ แฟนบอลที่อยู่หลังประตู โอ้เดี๋ยวดูครับ จังหวะออกบอล มุมก็ดูยากครับตรงนี้ ไม่ถึงกับตั้งฉาก แต่ธงขึ้นเร็วนะครับขึ้นตั้งแต่ก่อนที่จะได้ง้างยิงแล้วนะครับอดิสันเพียงแต่ไม่ได้ยินนกหวีดแล้วครับ เนี่ยครับ
โฉมาพุ่งแล้วครับ บอลที่เสาแรกเลอันโดส่งต่อทางเสาสองโอ้โห
โอ้โห ได้ผลครับทุ่มไกลโอ้โหแล้ว คิงเลนโดรครับโอ้โหโถมโขกเช็ดเสาเลยครับว่าทำประตูสองนัดรวดเลยครับให้ Osotspa ครับ
อย่างนี้ไปทูนแอซิด
คิงเลนโดรเริ่มแผลงฤทธิ์แล้วครับ โอสถสภาที่หลังๆผูกขาดในการเจอกับ ที โอ ที มาตลอดครับ มี มีจังหวะเทคขึ้นมาแล้ว ขึ้นได้สูงกว่าครับโอ้โห โขกเอาชนะสกลวัฒน์สกลล่าได้ครับแล้วมงแม่นเหลือเกินนะครับ นี่ครับสะบัดไปเสาไกลตามไปไม่ทันแล้วครับอดิศักดิ์ดวงศรี แกร่งจริงๆครับดูครับโอ้โหเทคคนเดียวนี่ขึ้นเอาชนะ ผู้เล่น ทีโอทีได้สองคนเลยครับทั้งสกลวัฒน์ทั้งวุฒิศักดิ์
ย้อนมาให้กับเลอันโดรก็ยังลึกโอ้โหอดิศักดิ์
โอ้โห
อดิศักดิ์ดวงศรีจังหวะนี้จุดโทษ
จุดโทษครับต้องดูภาพช้าเนี่ยครับจริงๆแล้ววิถีบอลเนี่ยเลอันโดรหยุดให้ไปแล้วนะครับคือเขาถึงก่อนแน่ๆครับแต่ไปมีแถมท้ายมานั่นแหละครับที่ทำให้เสียจุดโทษ
จุดโทษครับ เนี่ยครับ
ถีบมาเนี่ยครับโอ้โห
จังหวะบอลแบบนี้ดูว่าเอดิสันอัลเวสก็ยิงตรงกลางเลยครับ
โอ้โห นิ่มๆครับสองประตูต่อศูนย์ครับ อ่าสองลูกในช่วงห้านาทีครับของ Osotspa ครับ แล้วแอดิสันนี่วิ่งไป ให้เครดิตครับ กับเลอันโดร <laughs> ขอบคุณที่ไม่อยู่ในสนาม <laughs> ไม่อย่างนั้นนี่เลอันโดรเป็นคนยิงแน่นอน
ครับ
เเลือกแปรกลางประตูเรียดๆซะด้วยนะครับแอดิสันมั่นใจมากครับว่าอดิศักดิ์จะต้องทิ้งตัวครับ โอ้ประตูที่แปดครับในไทยลีกซีซั่นนี้ของอดิสันนาเวส โอ้โห
ตรงจริงๆเลยนะครับเปิดมาหลากจังหวะตั้ง มีปะทะอย่างนี้ก็จุดโทษเลยครับโอ้โหวันใหม่ก็เป่าแบบไม่ลังเลเหมือนกัน
เอาละครับ โอกาสทองของ ที โอ ที ที่จะกลับเข้าสู่เกมนะครับ
ใช่
โอ้วิ่งตัดมาแล้ว เสียท่าง่ายไปหน่อยครับลูกนี้
นี่
เนี่ยครับ ไปชนใน เหลี่ยมที่ตัวเองเหลื่อมๆมาทีหลังนะครับ
ครับครับ
ไปดื่มน้ำอยู่หลังประตูนานไปหน่อย
มาดูว่าคาวามาระโดนกับฉัตรชัยโอ้โหไปคนละด้านแล้วครับ
เอาละครับประตูปลุกความหวังครับ ที โอ ที กลับเข้าสู่เกมครับจุดโทษของทาคาฮิโร่คาวามุระ ยังเฉียบขาดเช่นเคยนะครับในจังหวะสังหารจุดโทษครับ น่าจะเหลือรวมๆสิบนาทีแล้วครับรวมทดเจ็บด้วยเนี่ย ไปคนละทางครับชัดชัย ยิงแบบมั่นใจมากครับคาวามุระ
บอลของโอสถนะครับไม่แม่นความระโอกาสทองแล้วเปิดมาเปลี่ยนทางโอ้โห
โอ้โห
กิตภพอีกแล้ว
ยังโด่งเกินไปครับ โฉบมาถึงก่อนใครเพื่อนแล้วครับ
ไหลต่อบอถึงกฤตภพ ซ้ายขวาขวากฤตภพชันแลบโอ้โหซ้ำซ้ำไม่ได้โอ้โห
อ้าว โอ้โห ไม่เข้าครับโอ้โหเหลือเชื่อครับ
โอ้โหฉัตรชัยเดียว super save แล้วยังไม่พ้นนะครับ
โอ้ ฉัตรชัยว่าปัดได้แบบเหลือเชื่อแล้วนะครับแต่ราชานนท์ที่ซ้ำไม่เข้านี่เหลือเชื่อยิ่งกว่า
เหลือเจ้ากว่า
โอ้โห ดูครับบอลจากเกรียรภพเหมือนจะมีดวงแล้วครับฉลับไปแล้วฉัตรชัย super save เลยนะครับโอ้โห จอจอแล้วครับตรงหน้านี่เหลือแต่เสากับตะข่ายแล้วครับ โอ้โหแต่ว่าแปรโดนไม่เต็มเองครับราชนนท์โอ้โหโอกาสทองครับที่คว้าไว้ไม่ได้
แล้วก็จบเกมเป็นว่า Osotspa ทำได้ครับ
โอ้โหก็คือจับครับ